สวัสดีครับพี่น้อง นะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีกแล้วนะครับ มามื้อนี้บ่าวนัทสิพาไปเที่ยวไสเพิ่นว่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ผ่านหน้าจอเฟซบุ๊กนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปเที่ยวกัน ไป ไปต่อครับพี่น้อง นี่นะครับ มาดูเขาฝึกนกนะครับพี่น้อง นี่ครับ ฝึกนกกัน นี่พี่น้อง ครับ เป็น ไปแล้วพี่น้อง เขาปล่อยแล้วนะ ไปแล้ว บินไปหมดแล้ว เป่านกหวีดเอิ้นกลับมาแล้ว เบิ่งพี่น้องกำลังมา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ นี่ ลงแล้วครับ ลงแล้ว นะพี่น้อง นะ โอเคครับ